ของทรัพยากรทางธรรมชาติก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน
อืม
จังหวัดเชียงรายได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาและทำฝายชะลอน้ำน้อมรำลึกเนื่องในวันพ่อ เสริมพลังความร่วมมือทุกภาคส่วนอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติค่ะ นายประเสริฐจิตพรีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดเชียงรายพร้อมกำลังพลจิตอาสาพระราชทานภาคีเครือข่ายและผู้นำชุมชนบ้านร่องเบอร์ตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายร่วมกิจกรรมสร้างฝายชะลอน้ำแบบกล่องลวดตาข่ายเพื่อดักตะกอนเพิ่มความชุ่มชื้นในพื้นที่ป่าและเป็นแหล่งกักเก็บน้ำสำรองสำหรับช่วยดับไฟในชุมชน
นอกจากนี้ค่ะได้ร่วมปล่อยปลาลงแหล่งน้ำชุมชน ปลูกต้นไม้ฟื้นฟูระบบนิเวศ และร่วมทำฝาย ซึ่งช่วยสนับสนุนระบบประปาภูเขา และสร้างระบบนิเวศป่าเปียก ลดปัญหาไฟป่าและหมอกควันในระยะยาว เป็นการเตรียมความพร้อมและความร่วมมือของทุกภาคส่วนในจังหวัดเชียงราย ที่มุ่งพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดความยั่งยืนค่ะ